เอาอะไร
ไอติมครับ
ล่ะให้ใครซื้อให้
ให้พี่ครับ
มา โอเค เอาแบบไหน นี่นะครับเด็กใช้มาซื้อ สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวรถยนต์นะฮะแต่เราจะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะและใช้เวลาเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะระยะเวลาสั้นมากนะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกกรุงเทพแต่อยากมาเที่ยวเนี่ยที่ไม่ใช่กรุงเทพนะฮะก็คือแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศในแนวภูเขาบ้างแนวแม่น้ำบ้างนะฮะเราแนะนำเลยนะที่มาริชรีสอร์ทนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนะฮะอำเภอแก่งกระจานนะใช้เวลาเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะตามมาที่แท็กรีวิวได้เลยนะแต่แท็กจะพาชมบรรยากาศนะฮะว่าที่นี่เขามีอะไรดีกันบ้างทำไมคนถึงชอบมากันเยอะนะฮะ แล้วเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆปาร์ตี้กันเล็กๆไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะก็คือนั่งริมแม่น้ำปิ้งย่างนะครับผมแล้วเรามาดูกันฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้